เอาเป็นบ่น้อ
เอานำลุง
เอาบ่นี่นะ
เอานำพ่อ เฮ็ดได้ไดลูก เฮ็ดได้ได โอ้ ทู เออ ทูอีกเทื่อนึง
ทูอีกก่อน ทูอีกก่อน
เออ ทู
เออ เอาไว้ซื้อขนมเด้อลูกเด้อ เออ
โดย ว่าซั่น
ขอให้ลุงใหญ่หาเงินเลี้ยงอีหล่าแหน่เด้อจ้ะ
เออ เมือนำลุงบ่
อีหล่าใหญ่เป็นสาว อีหล่าสิไปหา
เมือบ่ เมือบ่
เนี่ย เฮ็ดจบเจือ นั่งจบเจือ ทุจบเจือลูก
แล้ว
ขอบใจเด้อจ้ะ ผู้ช่วยอีหล่า
ไว้ซื้อขนมเด้อ อันนี้ก็ยอมกินเด้อนี่เด้อ ลูกอมนี่เด้อ จะกินหลายเด้อ ยังเป็นหวัดได้นี่มา หวานแท้ๆ นี่นะ ตัวนี้นี่ เอาไว้ให้เอื้อยปองนำเนาะ กราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพง มาพบมาพ้อกับลุงใหญ่อีกมื้อนี้พี่น้อง ก็คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ มาอยู่บ้านดงหมากแงวอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เนาะ มาเป็นสะพานบุญให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นมื้อนี้ อยู่ทางบ้านดงหมากแงว มาเฮือนน้องครีมเพิ่นนี่แหละพี่น้อง ลูกของน้องครีมก็คือน้องคองเพิ่นเนาะ นั่นก็คือเฮือนน้องแก้วเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ มาทางมอบเงินให้น้องคองเพิ่นมื้อนี้ แล้วก็ซื้อขนมให้ผู้ใหญ่เพิ่น ให้ลุงใหญ่เป็นสะพานบุญให้เนาะ แล้วก็เอาเงินมาให้น้องแก้วอีกส่วนหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มีทางผู้ใหญ่เพิ่นอีกคือกัน อันนี้ก็ให้เป็นกำลังใจเล็กๆ น้อยๆ จากผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น เพื่อให้กำลังใจทางครอบครัวนี้เนาะ ถือว่าสิเป็นน้องคอง ลูกของน้องครีม มานี่สิซื้อขนมให้น้องเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ตอนนี้ยังผู้กำลังเดินทางเข้า เพิ่นตู้เพิ่นไปเอา เพิ่นไปหลิ้น มาแล้วผู้ เฮาก็สิลงไปซื้อขนมให้น้องเพิ่นก่อน แล้วก็สิเอาเงินไว้ให้น้องเพิ่นไว้ซื้อขนมเล็กๆ น้อยๆ เด้อพี่น้องเนาะ เพราะว่าทางมันก็บ่น้อยสำหรับเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ไปเป็นสะพานบุญอีกมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ มาเป็นกำลังใจให้ลุงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เนาะ ให้ได้บุญกุศลนำกันหลายๆ พี่น้องเอ้ย ก็ดีอกดีใจที่เห็นเด็กน้อยได้กินขนมเนาะ แล้วก็ดีอกดีใจแทนผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นที่ได้ทำบุญกับเด็กน้อยที่ว่าบ่มีอยู่บ่มีกินพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีลูก สบายดี สบายดี
สบายดีนุสองีเรื่องละ
สบายด ไปเอาขนมไป เอาขนมก่อนจะขึ้นไปกันไป
ไข่ลุงใหญ่เอ้ยบ่มีมือดีค่อย
ไข่อีกเลย
ตั้งแต่พุ่นแต่ก่อนเดือนเก้าจะบ่ได้เฮ็ดบุญ
มีแต่ไข่กับไข่
ไข่ไปซักยาจนบ่มีบ่อนไว้แล้วนี้
โอ้ย
นั่งบ่ได้
บ้านยา
ไป เอายก เอาขนมมาได้
อันนี้ปะ
อันนี้ขนมอยากนะ
นี่เอ๊ะมันเบิ่งมัน
บ่อยากนี่เลย
เอานี่ละ
บ่ว่าดอกไปเอาอีกเอาอีกผู้ ไปไหม กินยัง คนขี้ไข่นี่
คืออยากหมักแตงลุงใหญ่แถวนี้
ใช้หมึกเตงนะ
ซักแล้ว
อ๋ออยากแนวมันบ่มี
ยังหมักแตงมีบ่อยู่ห้านเขาอันนี้
อยากแนวมันบ่มีแท้
ไปอย่างไร
อยากหมึกเตงสั่น หามันลูก จับเอาจับเอา
เอาไว้ได้สิเอาตัวใดแม่สิจับให้
ใคร เจ็บหูอีกแล้ว
เอาตัวนั้น
ลูกอมผู้ใด
โอ้ยหมักแต่แท้ลูกอมนะ
เออ
ไม่ได้ให้เพิ่นเอารถก็ได้หยังกะเอาแล้วไหม
ไป ลูกทูก่อนลูกลูกทูนะ
ในตู้เด้เอาหยัง
อะทุโอ้ได้หลายอย่างเว้ย
ลูกทูนะเออ ไม่อุ้มมานี่ไม่อุ้มออกมา
ทุกอย่าง
ไม่อุ้มออกโอ้ย โอ้ยด่ามันจะกินขนม
แพงแค่บ่
ตู้ผู้ใดเอาหยังซะ
อันนี้แพงแค่บ่อันนี้
เอาจักแล้วเอารถแล้ว อยากได้ก็เอา
เอาไว้ให้เราแล้ว
อืม
ก็เลยพยายามให้ทางด่าวันนี้ก็คือ
ไป เท่าไหร่เจ๊
แล้วเอาขนมอม
ผู้ดีป้าแบบ 6,000เอื้อยเด้เอาให้เอื้อยมาเด้อลูกเด้อ
อ่า
ไม่อย่างอันนี้
ซื้อขนมให้น้องคอง ไป
โอ้ย
เอา
มาห้าน
ปลาหมึกเลย
ทิมหมอนี่ก็เก็บเอาไว้นี่เลยลูก
บ่อยากบ่คือที่
ปลาหมึกถือเพชรนะ
อ่ะ เวลาไปทำเรื่องเองไป
อืม
ถือเพชรนะมักตาเนาะ
บ่ได้เฮ็ดขนมบ่มานี่
ผมได้เห็นไปละ
ห่อแต่ข้าวต้ม
อ๋อห้องข้าวต้ม
อ่ะ นมบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ไปฮอดที่ใด
ห้องข้าวต้มเตรียมลงวัดมื้ออื่น
ไปบ้า
ใส่บาตรแล้วมื้ออื่นนี่
ปะหก
ถือเพชรแล้ว
ข้าวสากบุญข้าวสาก โอ้นี่เนาะเฮือนเพิ่นน่ะ
โอ้
อ๋อ
เดี๋ยวน้ำตอง
ตาหัวแล้วอันนี้น่ะ
บ่ได้เป็นตาอยู่แล้วลุงใหญ่เอ้ย
เมืองเตะ
มันบ่ได้แล้วเฮือนเฮ็ดกับไปแล้วแต่หึงแล้วมันกระเพกะนั้น
เออเฮือนเฮาบ่ซ่อมบ่หยังเนาะ
เอ
เฮ็ดแล้วบ่ซ่อมบ่รักษามัน
อยู่น้ำผัว ผัวไปแล้วก็ไปน้ำผัว
เป็นไข้เลยสักยาแล้ว
ซักแล้วเขาจนโบก นี่จนนั่งยากนะโมนี่มันไข่มันโพงเอื้อยละซัก ที่ว่าจะไปหาหมอก็ ปวด ขาบุญ
หาบุญแล้วมื้ออื่นนี่
กาดกับฝนตกใส่
อ่ะ
เปียกไปเลย
กินได้บ่บ่เผ็ดบ่อันนี้
ฝนหัว
ฝนก็ตกคักตกแน่
บ่แม่นแนวเผ็ดบ่
มาบอกแม่ปูก่อน
บ่แม่นแนวหวานนั่นแหละยัดแต่แขวอันเดียว
เราอมอยู่เราไม่ได้โซ่ดอก
<laughs> มักกินเลยขนมอมนี่เนาะ
ขนมอม
ซื้อมาได้กันนี่นะเงิน
มัน
เอ้ย
ประเภทมาลูก
ถูกและถูกงานและ
คือหยัง
ถูกนะ เต เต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 
มันหยังทุกอย่างยังซะอันนี้นะ
อย่าสู้
โอ้ยาสูบยาบ่เจ้าน่ะ
อย่าสู้
มาใช้สะไปลิ้น
บ่ไปนอนเฮือนเอื้อยเขา ซักยา
เอ
เอื้อยไปด้านเบิ่งคืนนี่นอนอยู่นี่ไปแต่เช้าไปซักยาแล้วก็
อ
เดี๋ยวได้พากันจองยังสิได้เนาะ
อาบน้ำคือไม่แห้งนี่
เอาอันน้ำห่านเพิ่นเอาให้เอามือซีเบิ่งแน่เพิ่นว่า กับเห็
ไปกูเมื่อ
อ่ะ
ดไข่
โอ้ไปกินแล้ว
สาลายเพิ่นเอาให้ นี่ ได้ทั้งเห็ดไข่ได้ทั้งผักอันนี้เสียเมื่อกินแล้วเบิ่ง
เฮ็ดละโงกออกก็ได้ล่ะเอ้ย
กระแสละปิ้งป่นเฮ็ดอัน
อันผักอันนี้นะ
นี่ อ่ะ
เออ
ปิ้งแล้วก็พอ
เพิ่นว่าเมื่อปิ้งป่นเอาเลยทางบ้านบ่เคยกินจักเทื่อนะ เพิ่นลองเอาให้เมื่อกินแล้วเบิ่งคนน้ำห่านนั่นแหละ กับผักอันนี้กับสลายเพิ่นเอาเห็ดไข่ให้เมื่อคืนเพิ่นไปหาเห็ดไข่
เฮ็ดล่ะเอ้ยเฮ็ดละโงก
ไปถ้า
น้ำตู้ได้สิหันดอก
พ่อกระตบ เฮา
นะ
ไปทางใดเพื่อนเตรียมลงมาอื่นแล้ว
กินเท่าใด
เตรียมลงมื้ออื่น
เตรียมลงวัด
ได้หยังซั่นแหน่อยู่เนี่ยกินลงวัดมื้ออื่น
ยังบ่ทันได้มีเพียงไรลุงว่าสิไปเลาะตลาดตอนแรงพุ่นแหละ
ตลาดไสตลาดเซโนบ่
ไปนี่ละแกงเฮ็ดนี่นะ
โอแกงแฮด
อ่ะ
นั่นนี่ก็เป็นตลาดขายกับข้าวคือกันเนาะ
ตลาดนัดบ่
ไปตลาดแกงเฮ็ดก็พอใส่
เออ
เฮาลงวัดลงวานี่ก็พอได้อยู่
แม่น
เพิ่นเฮ็ด แต่ว่าบ่มีเงินหลายละไปซื้อในนี้
อืม
พวกเพิ่นมีเงินเพิ่นก็เกี่ยมแต่เมื่อวานนี้พุ่นละ
อืม
พวกมีเงินแน่
เอามีเงินแล้วไปเอาแถวใกล้นี้
เอาบ่มีแล้วไปยอดไปเอาในนี้
บ่ได้เว้าคืนนี่ แต่เก้าขนมใหญ่มาแล้วท่วงอันนี้บ่ท่วง
เออคือบ่ท่วงมานี่
บ่ได้เว้า ให้เจ็บหูนะไข้ค้าง
เอาอีกแล้ว
บ่มีมือดีนะ
กินขนมลายแล้วล่ะ
กินขนมลายไปจ้ะ
กินขนมลาย
เดี๋ยวไปซื้อมาให้กินก่อนบาดเนี่ย กินขนมอมมาแล้วหน่อยลองดู
ย่าน
ป้าจะกินเบิดเด้อห่าเด้อจงไว้กินหลายมื้อนำแน่
ไปไว้เอื้อยเด้
เออ
ของเด้
เออเอื้อย
มาแต่โรงเรียนก็บ่ได้กินแล้ว
ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
ไปโรงเรียน
เอ อ ยังบ่มาอยู่เนาะ เออเจ้าหน่อยเพิ่นก็เลิกได้นี่นะยังสิออกไปหาอันน้องแก้วเพิ่นอยู่ได้มื้อนี้นะโอ้โห
โอ้โอ้ เจ้าสิไปที่ไหนครับเจ้าสิไปให้ลุงบ่
ไปใส่ไปใส่ ฮะ
ให้ลุงบ่ฮะ
ลุงใหญ่เรา
มาให้เอ้ยปองนำเด้ออัน
ให้ปองวะ
ดอกลุงใหญ่เรา
เจ้าหน่อยเอ้ยปองมาเด้อ
สิไปหาน้องแก้ว ไปหาอยู่สิใดเนาะ
อยู่พุ้นแล้ว หม่องนี้งัวแล้ว
มันบ่ได้เลี้ยงหม่องเก่าได้ลุงเอ้ย มันไปนั่นน่ะมา เจ้าบ่โทรหามันก่อน
ถามมันน้องไอ้สังกิตนี่นะ เราว่าอยู่ทางลงนาเราว่า
เออ เลี้ยงนี่
ทางลงนา ใหญ่เลยเด็กงัวกันเนาะ
เออ มันไป มันบ่ได้เลี้ยง
มันบ่มีบ่อนเลี้ยง เดี๋ยวนี้ เพิ่นเฮ็ดฮั้วเฮ็ดฮาว
เขาขังแม่นแหละ
เพิ่นฮอบเบิดเลย แต่เฮา
น้ำมือเลี้ยงยาก
น้ำมือแฮงสิยาก เกี่ยวข้าวแฮงสิยาก ลุงบ่มีหม่องเลี้ยง
คือว่าเราคำเกี่ยวข้าวแล้วดีก็สบาย
เออ คันเกี่ยวข้าวแล้วก็เฮามันกว้างแน่
ปล่อยบ่ ตกแล้งมานะ
อ่ะ เดือน 2 ก็ปล่อยแหละ
โอ้ คือกัน
เก็บเกี่ยวแล้วก็ปล่อยแหละ ควายน่ะสบาย
เอาของอีแม่ เอา
นำบ้านเฮานี่ก็เก็บเกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็ปล่อย สบายอยู่ คำว่าเกี่ยวข้าวแล้วแหละ ลำบากแต่ยามนี่แหละเนาะ ว่าอยู่ไส
มันหักเพื่อชีวิตยามนี้ก็ได้
เออ เพื่อชีวิต
เอาของอีแม่ เอาของเจ้าก็เอาติ
ข้าวน้ำออกเบิดแล้วล่ะวะ
ยังหาก็เริ่มสิออกข้าว
เริ่มออกแล้ว ตอนนั้นก็ได้เกี่ยวข้าวก็สิไคอยู่ดอก ได้เกี่ยวข้าวแล้วก็พอเอาเฟืองให้งัวให้หยังกินเนาะ
พอได้
พอได้ไว้ให้งัว
แต่ว่าคันแล้วข้าวแล้วสบายนะ เฮ็ดหยังกันนะ งัวนำหม้อก็เฮาจะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการก็ได้อยู่ เฮาเริ่มได้ เฮาปล่อยได้ ได้สายยามนั้นนะ
โดย
พอแต่ตอนแรกแล้วเฮามาแล้วไปลัดเอา ยามนี้แหละยาก สิไปทางใดก็ยาก
หาอยู่หากินก็ยากเนาะ
ยามเฮาปล่อยงัวแล้วเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตามบ้าน ค่ำมาเฮามาก็ได้ ไปเฮ็ดเวียกค่ำมาแล้วไปลัดงัวก็ได้อยู่
ยามแลงเนี่ยไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนี่ยได้แถวบ้านนี่มีอยู่บ่หม่องเฮ็ดงานนำบ้านนี่
ก็ไปตัดมัน ตัด
โอ้ อ้อย เริ่มนี่คันแล้วนาเนี่ยตัดอ้อยเนาะ แถวนี้เนาะ ป่าอ้อยหลาย
อ่ะ ทั้งตัดมันแหละ ตัดอ้อย บ่ได้นั่นดอกงานนะ
พอได้อยู่
พอได้เฮ็ด บ่ยากนะ ได้ไปคู่มื้อ
เพิ่นมารับเอาบ่หรือว่าเฮาไปอีก
เดี๋ยวก็เขามาเอา เออ เฮาบ่มีรถก็เฮาไปเฮ็ดแถวใกล้นี้
โดย
ย่างไปฮอดนะ
เออ พอย่างไป เพราะว่าแถวนี้มีแต่ป่าอ้อยเนาะ
ย่างไป
นั่นนี่ก็ป่าอ้อย ลงมาหาก็ป่าอ้อย
พวกอัน
หลาย
ก็ราคาก็อยู่ไกลก็ได้ราคา อยู่ใกล้ก็บ่ปานใด ราคาก็พอหั้นนะ
อ้อยมันก็ต่างกันบ่
มันก็ต่างกัน สมมุติว่าเฮา
อยู่ไกลนี่ราคาหนึ่งอีก
อยู่ไกลมันไปไกล สมมุติว่าพอมีรถ เอารถไปก็เขาก็ขึ้น
เออ เขาขึ้นแบบว่าไล่เพื่อค่าน้ำมันน้ำมันให้เฮาที
สมมุติว่า
เออ
เขาไล่น้ำมันให้
เออ
แบบถ้าเฮาได้ย่างได้หยังนี่ สมมุติว่ามันละพันเนาะ ไปตัดบ่อนอื่นก็พันปลาย สองอัน 1,300 1,400
เออ มันไกลแบบเป็นย่างไป
แบบบ่อนใกล้นี่ก็พอไป แบบถ้าเฮาบ่มีรถนี่เนาะ ก็ โดย ย่างไปก็ได้อยู่
ซั่นเนาะพี่น้อง มื้อนี้เนาะ กะลุงใหญ่เข้ามามื้อนี้กะมีทางผู้ใหญ่เพิ่น ให้ลุงใหญ่นี่เข้ามาเป็นสะพานบุญให้ หลังจากที่ลุงใหญ่ถ่ายคลิปน้องคองเพิ่นเมือ เพิ่นก็เห็นน้องคองเพิ่น โอ้ อีดูสงสาร อยากให้น้องเพิ่นได้กินขนม ก็เลยว่านำเงินส่วนหนึ่งมาให้น้องคอง แล้วก็เอาซื้อขนมให้น้องนำ
เออ ให้ขนม
แล้วก็เอาเงินไว้ให้น้องซื้อขนมนำ แล้วก็ซื้อหั้นซื้อนี่แหละ เล็กๆน้อยๆแหละ ก็แล้วแต่เนาะ ก็เพิ่นเอาให้แบบน้ำใจ แบบสิดูสงสารน้องเพิ่นนั่นแหละ น้องเนาะ
โดย
เฮาก็สิให้เพิ่นไว้เลย ไว้ซื้อขนมขนมนั่นแหละ ให้น้องเพิ่น มีดูสงสารของผู้ใหญ่เพิ่น
ลูกทูเอาเด้อ ลูกทูเอาไว้
เอาเป็นบ่น้อ
ลูกทูเอา
เอานำลง
เอาบ่นี่นะ
เฮ็ดได้ไดลูก เฮ็ดได้ได โอ้ ทู เออ ทูอีกเทื่อนึง
ทูอีกก่อน ทูอีกก่อน
เออ ทู
เออ เอาไว้ซื้อขนมเด้อลูกเด้อ เออ
โดย ว่าซั่น
ขอให้ลุงใหญ่หาเงินเลี้ยงอีหล่าแหน่เด้อซะ
เออ เมือนำลุงบ่
อีหล่าใหญ่เป็นสาว อีหล่าสิไปหา
เมือบ่ เมือบ่
อย่าเฮ็ดจบเจือ นั่งจบเจือ ทุจบเจือลูก
แล้วแล้ว
ขอบใจเด้อจ้ะ ผู้ช่วยอีหล่า
ไว้ซื้อขนมเด้อ อันนี้ก็ยอมกินเด้อนี่เด้อ ลูกอมนี่เด้อ จะกินหลายเด้อ ยังเป็นหวัดได้นี่มา หวานแท้ๆนี่นะ ตัวนี้นี่ เอาไว้ให้เอื้อยปองนำเนาะ เออ จนเอื้อยปองมา
อาทูจบเจือลูก เออ สั่งนะแม่ให้แม่อ้วน วันนี้สองเทื่อละแม่อ้วนจักเป็นเรื่องหยัง
เป็นหยังอีก
จากลำพื้นแม่
เพิ่นถามหาบ่
เออ ถามว่า
พุ่นนะ แม่ตู้ก็ตกเด้อตู้เอ้ย
อีแม่เฮาไป
อัน ตกเด้อ แม่อ้วนเฮาไปไส สบายดี
อีแม่อ้วนเฮาไปหาเงินบ่แม่
เพิ่นถามหาแม่เพิ่น
เขาก็ว่า
มื้อนี้บ่
อ้วนไปหาเงิน ผมอาบน้ำวางใดก็พ่อเฮาได้ ป้าป้าเฮาได้ ป้าป้าเฮาก็ไปหาเงินหลายบ่พ่อ บ่แม่ เออ
ให้ตู้นำ ให้ตู้นำลูก ให้ตู้นำ
ให้อีแม่ใหญ่บ่
เออ
เจ้าสิเอาไปไส
แม่ว่าเองได้ขนมเองบ่ให้กิน ก็นึกว่าเงิน
เจ็บหูให้
เพิ่นเป็นหยังเจ็บหู ยังบ่เซาอยู่หูพุ่นน่ะ
บ่
ว่าใบ
ผมหันน่ะเซาแล้ว บัดนี้คืนมาเจ็บอีกแล้ว จนข้างโต้นเรื่องนี่ เบิ่ง เอาให้พ่อใหญ่เบิ่งดูหาหูเจ้าเบื้องใดเจ้าเจ็บอะคะ
เจ็บ เจ้าเป็นหยังอีกเจ็บ
โอ้ย เงินสิเหี่ยแล้ว โอ้ย เทวดาเอ้ย โอ้ย
มันเป็นหนองเป็นหยังบ่ บ่แม่นบ่
บ่เอาแม่เอ้ย อ่ะ
บ่แม่นเนาะ
เป็นอะไร เป็นหนองซ้ำ
โอ้ หรือว่าเป็นหูหนองเป็นหยัง
เอาหินส้มใส่
ใบเพียง
เออ
นับ นับ
ไปซื้อยาเบิ่งเนาะ
ใบ 2,000 ใบ 2,000
นับให้ลุงใหญ่ฟังดูค่ะ วัน ทู ทรี
ใบ 2,000
ปะออนหัวขวัญเช้านี่เพิ่นนับ วัน ทู ทรี อันนับเบิ่งดูค่ะลูก นับใบหนึ่ง
ก็สิพอประมาณนี้เด้อซะเด้อ สิได้ลำลาเบิดจุคู่จุคนนะบัดนี้ เออ ฟ้าวเมือคือกัน เมือหากาเกียมเฮ็ดขนมขนมก่อน เจ้า อยู่ดีมีแฮงเบิดจุคู่จุคน
เอ้ย บ่เป็นเท่าไหร่พร
พี่น้องเนาะ วันนี้ก็ลุงใหญ่ได้เข้ามาเป็นสะพานบุญเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณเด้อ พ่อที่อยู่ต่างประเทศเนาะ เพิ่นก็เห็นน้องคนนี้เพิ่นก็สงสาร ให้ลุงใหญ่นี่เป็นสะพานบุญได้ซื้อขนมให้น้องนำ แล้วก็มีเงินส่วนหนึ่งเนาะ เงินก็เอาเงินให้น้องอยู่ใช้สอยในอันขนมมันหยังแหละ ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ เอามอบอันเด้อพี่น้องเนาะ ลุงใหญ่ก็ได้เฮ็ดภารกิจนี้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ลุงใหญ่ก็สิได้ล่ำลากลับบ้านกลับซองพี่น้องเนาะ เมือกะเกียมเฮ็ดบุญหรือว่าเฮ็ดขนมขนมลงใส่บาตรมื้ออื่นพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิได้ลากลับบ้านกลับซองพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ FC ที่เข้ามาเป็นกำลังใจเนาะ หรือว่ามาคอมเมนต์เข้ามาเนาะ ขอขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณ ขอให้ร่ำให้รวยเบิดจุคู่จุคนอยู่ดีมีแฮง ให้ได้บุญนำกันหลายๆพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดี สำบายดี